เจ้าอาวาสวัดดังกาฬสินธุ์ที่เคยมีพระถูกรางวัลที่1มรณภาพปริศนาคากุฏิ สวัสดีค่ะวันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ เจ้าอาวาสวัดดัง เมืองกาฬสินธุ์เมืองน้ำดำนะคะ มรณภาพคากุฏิแบบปริศนานะคะซึ่งวัดนี้เคยโด่งดัง เพราะว่ามีพระสงฆ์เคยถูกรางวัลที่1แล้วนะคะ คอหวยแห่ ซื้อเลขอายุเกลี้ยงแผงเลยนะคะ ที่ วัดสว่างมีชัยหนองแต้นะคะบ้านหนองแต้หมู่10ตำบล หัวงัวอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ได้เกิดเหตุสลดขึ้นนะคะเมื่อเจ้าอาวาสวัดนะคะ มรณภาพนะคะกว่าญาติโยม จะไปเจอไปพบนะคะก็ใช้เวลากว่า10ชั่วโมงเลยนะคะ ตำรวจสภ.ยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะได้รับแจ้งศพเจ้าอาวาส วัดสว่างมีชัยหนองแต้นะคะ มรณภาพโดยไม่ทราบสาเหตุนะคะ เจ้าหน้าที่จึงไปตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วก็ชันสูตรศพนะคะ โดยที่เกิดเหตุนะคะเป็นกุฏิไม้ตั้งอยู่ด้านหลังวัดสว่างมีชัยหนองแต้นะคะ พบนายอำนาจ ปาระเคนผู้ใหญ่บ้านหนองแต้หมู่10นะคะรวมทั้งพระลูกวัดและก็ชาวบ้านจำนวนหนึ่งนะคะ กำลังจับกลุ่มวิพากษ์วิจารณ์ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นท่ามกลางบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความเศร้าสลดนะคะ จากการตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุนะคะพบสรีระพระอธิการวีรพล ปภัสโรอายุ60ปีเจ้าอาวาสวัดสว่างมีชัยหนองแต้นะคะนอนมรณภาพอยู่บนที่นอนด้านนอกกุฏิในลักษณะนอนห่มผ้าเหยียดยาวคลุมร่างด้วยผ้าสีเหลืองเหมือนนอนหลับปกติ จากการชันสูตรร่างกายกำลังเขียวคล้ำไม่พบบาดแผลและร่องรอยการต่อสู้มีขวดยาและก็ซองยารักษาโรคหลายขนาดวางอยู่บนชั้นและเก้าอี้ข้างเตียงนอน เบื้องต้นเจ้าหน้าที่สันนิษฐาน เสียชีวิตไม่น้อยกว่า10ชั่วโมงค่าสาเหตุมาจากโรคประจำตัวนะคะ จากการสอบถามนางบุญทริกเกษมสุขอายุ53ปีอยู่ที่บ้านเลขที่55หมู่10บ้านหนองแต้ บอกว่าเป็นผู้พบศพเป็นคนแรกนะคะบอกว่าพระอธิการวีรพลเป็นเจ้าอาวาสมาประมาณ10ปีและเริ่มมีอาการอาพาธด้วยโรคประจำตัวหลายอย่าง ทั้งเบาหวานความดัน หัวใจโตและไตวายซึ่งญาติโยมก็จะพาไปตรวจรักษาอาการที่โรงพยาบาลยางตลาดมาเรื่อยๆนะคะก่อนที่จะมีอาการทรุดหนักประมาณ1เดือนนะคะ จึงไม่ได้ออกรับบิณฑบาตกับพระรูปอื่นๆนะคะ ญาติโยม ที่เป็นโยมอุปถาก็จะนำภัตตาหารมาถวายเป็นประจำทุกวันนะคะขณะที่ในช่วงเย็นก่อนที่ท่านจะจำวัด ก็ แวะเวียนมาดูอาการเพื่อสอบถามอาการและก็เตือนให้ท่านฉันยาก่อนนอนก่อน เมื่อเช้าเวลาประมาณ 8:30 น.นะคะ เธอและก็ญาติโยมจะนำภัตตาหารมาถวายเห็นผิดสังเกตจึงร้องเรียกแต่ไม่มีเสียงตอบจากเจ้าอาวาสนะคะ เธอจึงขึ้นไปดูพบว่าพระอธิการวีรพลนอนตัวแข็ง คาดว่าน่าจะมรณภาพแล้วจึงแจ้งให้ผู้ใหญ่บ้านมาตรวจสอบและดำเนินการขั้นตอนต่อไป จากการสอบถามประวัติของพระอธิการทราบว่าท่านอาพาธด้วยโรคประจำตัวหลายอย่างนะคะ เบื้องต้นตำรวจจึงสันนิษฐานสาเหตุการเสียชีวิตเนื่องจากโรคประจำตัวนะคะ และก็จากการสอบถามญาติโยมไม่มีใครติดใจสาเหตุการมรณภาพนะคะ ซึ่งจะมอบศพให้ทางวัดและคณะกรรมการหมู่บ้านประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลตามประเพณีต่อไปนะคะตำรวจบอกแบบนี้นะคะ สำหรับพระอธิการวีรพล ปภัสโรเจ้าอาวาสวัดสว่างมีชัยหนองแต้นะคะเป็นพระนักพัฒนานะคะนำชาวบ้านพัฒนาจากวัดเล็กๆแล้วก็เป็นวัดพัฒนาตัวอย่างจนมีความเจริญก้าวหน้าตามลำดับนะคะ มีศาสนวัตถุเกิดขึ้นมากมายนะคะจริยวัตรของท่านเป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของญาติโยมทั่วไปนะคะ การมรณภาพของท่านนะคะจึงนำมาซึ่งความโศกเศร้าเสียใจ ของชาวบ้านนะคะ แล้วก็ญาติโยมในตำบลหัวงัวและก็ใกล้เคียงอย่างมากนะคะที่สูญเสียพระนักพัฒนาตัวอย่างไปอย่างไม่มีวันกลับนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะสำหรับวัดสว่างมีชัยหนองแต้นะคะเคยสร้างชื่อเสียงโด่งดังระดับประเทศมาแล้วครั้งหนึ่งเมื่อปีพ.ศ. 2559 นะคะโดยมีพระลูกวัด เคยถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1นะคะประจำวันที่1กันยายน 2559 นะคะหมายเลข 638684 รับเงิน 6 ล้านบาทมาแล้วนะคะซึ่งพระที่ดวงเฮงตอนนั้นนะคะถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1คือพระเชิดชัยถาวโรนะคะซึ่งปัจจุบันได้ลาสิกขาบทไปประกอบอาชีพส่วนตัวแล้วนะคะ จากการมรณภาพของพระอธิการวีรพล ปภัสโรนะคะ ชาวบ้านนะคะ แห่ซื้อเลขอายุของท่านนี่เกลี้ยงแผงเลยนะคะ ซึ่งอายุของท่านก็คือ60 ปีนะคะชาวบ้านบอกว่าเลขนี้ ต้องเอาไปลุ้นงวดนี้นะคะเพราะเชื่อว่าเจ้าอาวาสจะให้โชคนะคะ นี่คือพระวัดดังท่านมรณภาพคากุฏิแบบปริศนานะคะไม่มีใครไปเห็นท่านนะคะท่านมรณภาพ ไปกว่า10 ชั่วโมงนะคะชาวบ้านจึงไปเห็นนะคะ แต่ว่าท่านก็มีโรคประจำตัวหลายอย่างนะคะนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ สวัสดีค่ะ